สัมภาษณ์พิเศษเจาะลึกทุกรายละเอียด
สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีครับเราจะไปติดตามเรื่องราวของทางด้านวิทยาลัยการอาชีพไชยาที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเรื่องการจัดการศึกษาวิชาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ความสำเร็จวันนี้ทางรายการได้รับความกรุณาจากท่านผู้อำนวยการวิชิตวิเชียรนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพไชยาอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับผอ.วิชิตครับ
ครับกับสวัสดีครับ
ครับครับผมสุรศักดิ์ครับท่านวิชิตครับ
ครับกับสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์ครับ
ครับผมผมดูประเด็นดูเรื่องราวที่เราตั้งธงจะคุยกันนี่เรื่องการจัดการศึกษาวิชาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ความสำเร็จนะครับอันนี้เราเริ่มต้นยังไงใน ทางวิทยาลัยเนี่ยครับ
ครับก็อยากกราบเรียน พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับว่า วิทยาลัยการอาชีพไชยานั้น เราเน้นการจัดการศึกษาด้านวิชาชีพทั้งระดับปวชและปวส โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการบูรณาการในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าในรายวิชาต่างๆและก็กิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการศึกษาด้านวิชาชีพจริงๆแล้วเนี่ยเรามุ่งพัฒนาคนเนี่ยในสามด้าน
ครับ
คืออันที่หนึ่งด้านความรู้ อันที่สองด้านทักษะและอันที่สามด้านคุณธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยในในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่า สิ่งที่ผู้สำเร็จการศึกษาที่สถานประกอบการเนี่ยเขาต้องการมากที่สุดก็คือว่า เรื่องของคนดีเรื่องของคุณความรับผิดชอบเรื่องของความซื่อสัตย์
ครับ ครับ
เรื่องของจิตอาสาเรื่องของความมีวินัย นี่คือสิ่งที่สถานประกอบการหรือสิ่งที่เขาต้องการสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาในปัจจุบัน ส่วนในเรื่องของความเก่งเนี่ยความเก่งก็สามารถที่จะสร้างได้ไปพัฒนาได้ในระยะเวลาที่ ที่ไม่นานนัก
ครับ
แต่การสร้างคนดีเนี่ยนะครับการสร้างคนที่มีจิตสำนึกในความที่จะมีความซื่อสัตย์มีวินัยมีจิตอาสามีความชอบจะต้องใช้เวลาในการสร้าง ทีนี้เนี่ยวิทยาลัยการอาชีพไชยานะครับเราได้ บูรณาการโดยใช้แนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาใช้นะครับในเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสู่ในรายวิชาต่างๆและก็กิจกรรมที่เรามีเพราะฉะนั้นก็อยากจะกราบเรียนนะครับว่าพี่น้องประชาชนครับว่า เมื่อเป้าหมายเนี่ยคนเรียนด้านวิชาชีพเพื่อออกไปไปประกอบอาชีพเพื่อไปทำงาน
ครับ
เราก็รู้เป้าหมายแล้วนะครับคุณสุรศักดิ์ครับว่าสถานประกอบการก็ต้องการคนดี นำหน้าคนเก่ง เพราะฉะนั้นการจัดศึกษาเราก็ต้องตอบโจทย์ว่าการจัดการศึกษาเนี่ย จะต้องให้ คนดี คือคุณธรรมและก็นำความรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความดีต้องมาก่อนความเก่ง
ครับ ครับ
จึงจากตรงนี้วิทยาลัยการอาชีพไชยาเราจึงมีโมเดลในการจัดการศึกษา โดยอันที่หนึ่ง ขณะนี้เนี่ยมีสถานศึกษามีมหาวิทยาลัยมีหน่วยงานต่างๆมาดูงานที่วิทยาลัยการอาชีพไชยาเกือบทุกสัปดาห์
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาดูที่ว่าเอ๊ะไชยาทำยังไงในการที่จะสร้าง คนดีนำหน้าคนเก่งที่เป็นเชิงรูปธรรม
ครับ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรามีฐานการเรียนรู้เนี่ยที่เป็นการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการศึกษาอยู่สองศูนย์ใหญ่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์ที่หนึ่งนะครับใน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 ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องของการสอนในเรื่องของทักษะ ที่เกี่ยวกับด้านวิชาชีพ
ครับ
นะครับนี่นี่นี่เป็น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 ศูนย์ที่หนึ่งเป็นฐานใหญ่อันที่หนึ่งเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของฐานที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นฐานใหญ่เป็นโซนที่หนึ่งนี้เราจะมีลักษณะของการที่จะฝึกพื้นฐาน ด้านวิชาชีพอยู่ประมาณยี่สิบอาชีพ อย่างเช่น การทำซิลสกรีนสกรีนแก้วสกรีนเสื้อสกรีนหมวกสกรีนนาฬิกาหน้ากากโทรศัพท์
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ครับ
อันที่สองอย่างเช่นเรื่องของการทำออกแบบทำไวนิล นะครับทำสติกเกอร์ทำโฟมบอร์ดทำอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกส่วนหนึ่งของอาชีพย่อยที่อยู่ในส่วนที่หนึ่ง เรื่องของธนาคารเป็นโครงการออมเพื่อพ่ออันนี้ก็เป็นกลุ่มของพาณิชย์ของบัญชีเขาก็ เขาก็มามามาบูรณาการแล้วก็ทำตรงนี้
ครับ
Paper Print ในเรื่องของการทำเอกสารรูปเล่มรับทำปกรายงานเรื่องของการพิมพ์เรื่องของการจับรูปเล่มจัดระบบต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องของแผนกบัญชีของแผนกต่างๆเขาก็จัดไป
ครับ
หัตถศิลป์โลหะเทียมอันนี้ก็เป็นเรื่องของช่างก่อสร้างเขาก็มาทำไปนะครับ ศูนย์ฝึกวิชาชีพอันนี้เราตั้งเป็นศูนย์เลยในเรื่องของบริการยานยนต์ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็บริการอย่างเช่น รถซึ่งเป็นที่นิยมอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เป็นรถโบราณเนี่ย
ครับ
ซึ่งราคาพื้นฐานมันไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่เมื่อเด็กเอามาแล้วเนี่ยมามาตกแต่งมาทำแล้วมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นมา มโหฬาร อันนี้เป็นโซนที่หนึ่งในการเรียนรู้ซึ่งเป็นฐานด้านวิชาชีพในการสร้างอาชีพให้กับเขานะครับ
ครับ
โซนที่สองเป็นเรื่องของการเรียนรู้ทักษะชีวิต ทักษะชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของการเน้นชีววิถีเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนนี้เราจะมีพื้นที่อยู่ประมาณ สี่ห้าไร่
ครับ
ซึ่งก็จะปลูกพืชปลูกพืชก็จะเน้นในเรื่องพืชผักสวนครัว เป็นแปลงสาธิตข้าวหอมชยาเพราะข้าวหอมชยาขณะนี้กำลังจะสูญพันธุ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเราต้องปลูกฝังให้เด็กเนี่ยให้นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาจะสามารถอนุรักษ์เนี่ยพันธุ์ข้าวหอมชยาต่อไปให้รู้ว่าเนี่ยมีคุณค่านะ
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็มีแปลงสาธิตซึ่งแปลงสาธิตข้าวหอมชยาเนี่ยพอปลูกขึ้นมาแล้ว ก็จะมีการบูรณาการอย่างเช่นเมื่อมันออกเริ่มออกรวงก็เรียกเรื่องตังตังทองเนี่ยข้าวเริ่มตังทอง
ครับ
ก็มีการพิธีทำฝันข้าวให้เห็นว่าสมัยก่อนนะเขาทำฝันข้าวนะเพื่อให้ข้าวได้เจริญงอกงามมีรวงมีเม็ดที่อุดมสมบูรณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนี่คือทำพันธุ์ข้าว ปลูกผักหวานปลูกใบเหลียงปลูกมะนาวนี่คือในโซนของพืช
ครับ
ส่วนในโซนของสัตว์ก็อย่างเช่นมีการเลี้ยงกบขวดจิ้งหรีดมีไก่มีปลานะครับอันนี้เขาก็ก็เป็นโซนเลี้ยงสัตว์ของเขา
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยในโซนที่สองนี้ก็มีส่วนก็คือด้านของชีวภาพชีวภาพเราก็มีการให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำในเรื่องของแก๊สมีเทล แก๊สมีเทลหมายถึงว่าเป็นแก๊สหุงต้มที่ทำมาจากพวกมูลสัตว์เนี่ยเอามาหมักแล้วก็มีแก๊สเกิดขึ้นอันนี้ก็มีการใช้งานได้จริงขณะนี้ก็มีการขยายผลจากนักศึกษาก็ไปสู่ชุมชนไปสู่บ้านผู้ปกครองก็ช่วย ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ขึ้นนะครับมีการจัดทำปุ๋ยชีวภาพชีวภาพก็ทำมาจากเอาใบไม้มาหมักแล้วก็ทำก็เกิดเป็นปุ๋ยขึ้นมามีการทำ อี เอ็ม
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ให้เห็นว่าสอง สอง สองกลุ่มใหญ่สองฐานใหญ่เนี่ย ที่เป็นการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยของวิทยาลัยการอาชีพไชยา ให้ทั้งด้านวิชาชีพและก็ทักษะชีวิต
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญครับที่อยากจะกราบเรียนว่าสำคัญที่สุดคือ ไม่ใช่มีเฉพาะองค์ความรู้อย่างเดียว
ครับ
แต่เราต้องปลูกฝังในเรื่องของด้าน คุณธรรมทักษะชีวิตแล้วเขาสามารถที่จะออกไปสู่สังคมและก็อยู่ได้อย่างมีความสุขในอนาคตต่อไปนี่คือการจัดการศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพไชยาครับโดยเบื้องต้น
ครับ ครับครับท่านท่านผอ.วิชิตครับเอ๊ะเราเราเราจะแบ่ง จะแบ่งการเรียนในห้องแล้วก็การลงมาในพื้นที่ฐานทั้งสองฐานนี่จะจะแบ่งสัดส่วนกันยังไงนะครับท่านผอ
อืมคืออย่างนี้ครับ ในการเรียนด้านวิชาชีพเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายรายวิชา
ครับ
นะครับที่เราสามารถบูรณาการลงไปได้ อย่างเช่นในโครงของชีววิถีก็มีรายวิชาสิ่งแวดล้อมนะครับมีในเรื่องของกิจกรรมที่สามารถเด็กที่จะหมุนเวียนลงไป
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของด้านทักษะวิชาชีพที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามีการจัดบูธนะครับอย่างถาวรหรือมีการประกอบอาชีพมีรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็มีการฝึกในการเป็นผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยตรงนี้มันมีอย่างเช่นวิชาโครงการ
ครับ
นะครับที่จะต้องเรียนเป็นเป็นโครงการเป็นโปรเจกต์เป็นอะไรเข้ามานะครับ
อ๋อครับครับ
แล้วก็บังเอิญในปีนี้ นะครับมันเป็นความโชคดีว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาโดยการนำของท่านเลขาดรชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เนี่ย ท่านก็มีนโยบายปีนี้ว่าทุก ระดับไม่ว่าจะเป็นปวช ปวส ผู้เรียนอาชีวะเนี่ยจะต้องเรียนในวิชาการเป็นผู้ประกอบการ นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ว่าชัยยาเนี่ยได้ได้นำร่องมาก่อนแล้วในส่วนตรงนี้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญ ทีนี้เนี่ยเด็กของระดับมัธยมที่เขาเข้ามาดูงานก็เพราะว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกดาพงษ์เนี่ยท่านให้นโยบายให้ทางมัธยม ไปในเรื่องของลดเวลาเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็เลยมาตอบโจทย์ก็เลยเราได้ทำบูรณาการอะไรร่วมกันค่อนข้างที่จะเยอะครับตอนนี้ครับ
ครับ อืมครับครับความสำเร็จท่านผอครับยกตัวอย่างได้ไหมครับเราทำมากี่ปีและความสำเร็จเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ้าวทีนี้ผมความสำเร็จไปเรียนให้ท่านทราบว่าอย่างเช่นนะครับในเรื่องของของ เอ่อความพอประมาณ ความประมาณตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คืออย่างเช่นในส่วนที่เขาทำไวนิลเนี่ย
ครับ
วิทยาลัยวิทยาลัยปกติธรรมดาเสียค่าค่าใช้จ่ายในการทำไวนิลปีหลายแสนบาทครับ
อืมครับ
ทีนี้เนี่ยเราซื้อเครื่องให้เขา เขาเนี่ยมีสาขานักนักนักเรียนที่นี่มีสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจอยู่แล้วเขาก็ออกแบบออกแบบแล้วก็มาทำแล้วก็มีมาหมุนเวียนกันส่วนหนึ่งเขาก็มีรายได้เกิดกับเขาอันที่สองมีทักษะเกิดกับเขาวิทยาลัย save เงินในรายจ่ายที่จะจ่ายค่าทำไวนิลปีกลายเป็นรายตังขึ้นบัญชีนี่คือเรื่องความพอประมาณครับ
อ๋อ ครับครับ
ทีนี้ความมีเหตุผลเพราะว่ามีเหตุผลผมจะเรียนมาเมื่อวันที่ยี่สิบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กลุ่มนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพชัยยานะครับกลุ่มการตลาด เขาตั้งกลุ่มขึ้นมาเขา เขาเรียกว่ากลุ่ม อาร์ ไอศกรีมนะครับจำกัดก็ตั้งเป็นบริษัทอะไรเนี้ยคือการทดลองการทำธุรกิจ แล้วพอดีธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาจัดประกวดทั่วประเทศซึ่งมีทีมทั่วประเทศประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทีม เขาเนี่ยนะครับกลุ่มของวิทยาลัยการอาชีพชัยยาทำในเรื่องของไอศกรีมไข่เค็ม
อ๋อครับ
และก็เข้ารอบสิบทีมสุดท้ายปรากฏว่าเขาก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ
ครับ
ก็ได้ได้เงินรางวัลตอบแทนมาด้วยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทอันนี้ก็เป็นเรื่องให้เห็นว่าเขาเอาเรื่องใกล้ตัวนะครับวิทยาลัยพยายามสอนเขาว่าเอาเรื่องใกล้ตัวที่สุดชัยยาคืออะไรทรัพยากรที่เป็นเรื่องใกล้ตัวภูมิปัญญาก็คือไข่เค็ม
โอ้ ครับครับ อืมใช่ใช่
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไข่เค็มเนี่ย พอมัน เค็มเต็มที่แล้วเนี่ยไข่เค็มเนี่ยเค็มเต็มที่ปั๊บเนี่ยสิ่งที่พาไปทำประโยชน์ได้ก็คือเอาไข่แดงไปทำไส้ขนม
ครับ
หลังจากนั้นแล้วมันก็ทำอื่นประโยชน์ได้ไม่ออกมา เด็กครูก็ช่วยกันคิดว่ามันมีอะไรบ้างที่สามารถเพิ่มมูลค่าต่อยอดตรงนี้ได้
อืม
ก็เอาไข่เค็มนี้กลับมาทำเป็นไอศครีมไข่เค็ม
อ๋อ
นะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นว่า เออสิ่งที่เราพยายามสอนให้เด็กคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยและเป็นรูปธรรมให้เห็นนะครับนี่คือสิ่งสำคัญทีนี้ในภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก็คือว่า นอกจากว่าเราสอนในเรื่องของการทำธุรกิจ ต่างๆสอนในเรื่องทักษะชีวิตอะไรแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวภูมิคุ้มกันที่ดีกับเขาในอนาคตที่เขาสามารถประกอบอาชีพอิสระได้มีรายได้ระหว่างเรียนนะครับไม่เอาเวลาเนี่ยไปในเรื่องเสเพในเรื่องยาเสพติดเรื่องต่างๆที่เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้เรียนนะครับ
ครับครับ อันนี้อันนี้ทั้งหมดที่ที่ผอ.ยกตัวอย่างมานี่แสดงว่าความสำเร็จนี่มีเกิดขึ้นแล้วและมีคนไปดูงานที่นั่นเยอะไหมครับผอ.ครับ
เยอะเยอะเยอะมากครับ แต่ละสัปดาห์เนี่ยก็ไม่น้อยกว่าสองหน่วยงานครับทั้งในส่วนของสังกัดอาชีวะทั้งในส่วนของขั้นพื้นฐานของสพฐของมัธยมของมหาวิทยาลัยและก็ของหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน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 ขณะนี้แม้กระทั่งว่าช่วงช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยก็มีสถานศึกษาที่แจ้งจองมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
บางคณะก็มาอย่างเช่นเมื่อวานนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
อ๋อ
ผู้เรียนผู้เรียนเกี่ยวกับหลักสูตรของปบัณฑิตที่เขาจะไปเป็นครู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็มาศึกษาเรียนรู้เนี่ยในเรื่องของปรัชญาเศรษฐเพียงสู่การปฏิบัติที่มีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงอันนี้คือคณะเมื่อวานนี้ครับ
ครับผอ.ครับสุดท้ายครับสุดท้ายให้ผอ.ให้ข้อคิดแง่คิดดีๆกับผู้ปกครองผู้เรียนต่างๆที่จะต้องหันมาเรียนอาชีวะกันบ้างเชิญครับ
ครับก็อยากเรียนนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าในยุคของภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ย เราต้องมุ่งเรียนในด้านที่จบแล้วเนี่ยจะต้องสามารถประกอบอาชีพได้และก็มีงานทำเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดแรงงานณปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เรียนอาชีวศึกษาเนี่ย โอกาสที่จะตกงานเนี่ยมีน้อยมากนะครับเพราะเขาสามารถที่จะออกไปปฏิบัติงานนะครับและก็มีรายได้ระหว่างเรียนและค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่สูงเพราะรัฐบาลสนับสนุนให้เรียนก็อยากเรียนพี่น้องว่าสิ่งสำคัญในขณะนี้นะครับต้องเรียนเพื่อออกไปประกอบอาชีพและก็ไปทำงานแต่อยากจะฝากว่า ผู้ที่จะออกไปประกอบอาชีพในปัจจุบันต้องอย่าลืมว่า นะครับในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของจิตสำนึกความซื่อสัตย์วินัยความรับผิดชอบจิตอาสาเนี่ยสถานประกอบการเขาต้องการมากกว่าความเก่งวิทยาลัยการอาชีพไชยาเราจึงเอาพุทธวาจาของท่านพระพุทธทาสเนี่ยมาเป็นแนวทางนะครับในการที่จะสอนลูกศิษย์ให้ออกไปสู่สังคม ตลาดแรงงานอย่างคุณภาพที่ท่านพุทธทาสท่านได้กล่าวไว้ว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งอันนี้สำคัญมากครับ
อืม ครับผมต้องขอบคุณผอ.วิชิตวิเชียรมากครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสศักดิ์ขอบคุณครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับท่านผอ.วิชิตวิเชียรผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพไชยาอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพูดถึงไชยาท่านคงรู้จักกันดีนะครับไข่เค็มที่นั่น สุดยอดของเมืองไทยนะครับไข่เค็มนี่จริงๆแล้วมันไม่เค็มนะครับมันใช้ ระยะเวลาในการ อยู่อยู่ภายใต้ที่เขาเรียกว่าดินดินคล้ายๆดินสอพองเนี่ยนะครับแล้วก็มีแกลบอยู่นะครับก็ทำให้ ไข่จะไม่เค็มเร็วอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนนี้ก็ยังไม่เค็มผมเคยทานนะครับก็ไข่จะออกมาแดงมากแล้วก็การเลี้ยงเลี้ยงเป็ดที่นั่นเขาจะเลี้ยงเองนะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อไข่เป็ดจากทั่วไปมาไม่ใช่นะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ผมนำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับการเรียนนะครับสายที่เราเรียนกันคือสายสื่อสารมวลชนสายสามัญหรือว่าอยากให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนนี้บางครั้ง หลักคิดเดิมๆแบบนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จไปเสียทุกครั้งนะครับก็ต้องหันกลับมาว่าถ้าเราเรียนงานวิชาชีพออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้อาชีพติดตัวหนึ่งเราสามารถเป็นเถ้าแก่ตัวเองได้ก็คือมีงานมีการทำนะครับเดี๋ยวนี้แหล่งเงินทุนเนี่ยเขาก็สามารถให้ท่านผู้ฟังที่เป็นน้องๆที่อยู่ระหว่างการเรียนปีสุดท้ายหรือว่าจบไปไม่เกินห้าปีนี้ก็สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เขาเรียกว่าศูนย์บ่มศูนย์บ่มเพาะอาชีพซึ่งจะมีทั่วประเทศใน วิทยาลัยการอาชีพทุกแห่งนะครับในสังกัดของวิทยาลัยการอาชีพนะครับซึ่งท่านผู้อำนวยการวิชิตท่านก็บอกว่าคนดีนี่นำคนเก่งคนดีต้องมาก่อนครับคนเก่งนี่สามารถพัฒนาได้ซื่อสัตย์ระเบียบวินัยจิตอาสาต้องมีนะครับฉะนั้น วิทยาลัยการอาชีพไชยาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ใครสนใจอยากจะไปศึกษาดูงานนะครับตามฐานการเรียนรู้แล้วก็ศูนย์ฝึกอาชีพนี่ก็ไปได้นะครับเห็นแล้วเชื่อว่าคงจะสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาของท่านได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้สายสามัญแล้วก็สายอาชีพก็จะรวมกันนะครับแล้วก็มีสัดส่วน คนที่สมัครมาแล้วประมาณ สามหมื่น กว่าคนที่เรียนสายสามัญแต่พร้อมจะนำวิชาชีพติดตัวแล้วก็จบออกมาเนี่ยก็จะได้ วุฒิสองวุฒินะครับวุฒิบัตรเนี่ยเรียกว่าใบประกาศหรือวุฒิเนี่ยสองสองใบนะครับทั้งสายอาชีพแล้วก็สายสามัญนะครับเอาละครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามข่าวสารทางจังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างครับ